สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เนี่ย จะมี topic ที่น่าสนใจ มากๆเรื่องหนึ่งเลยของการดูฮวงจุ้ยนะครับ คือ job ของการดูฮวงจุ้ยเนี่ยซินแส ไม่ได้ไปดูแต่การเลือกที่ดิน บ้านทำเล ที่เป็นแค่มือหนึ่งอย่างเดียวนะครับ จริงๆแล้วอ่ะการที่เราไปเลือกดูบ้านมือสองตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่ ซินแสเนี่ยทำบ่อยเช่นเดียวกัน แต่คำถามที่ หลายคนสงสัยกันมากๆเลยก็คือ เวลาที่เลือกบ้านมือสองแล้วโดยเฉพาะนะครับการที่เราไปเลือกบ้านหรือทำเลที่ ผู้อยู่อาศัยก่อนหน้าอยู่มาแล้ว มีชีวิตหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ ตรงนี้ครับ ยังจะเป็นเรื่องของทำเลหรือบ้าน หรือทั่วอาคารร้านค้าที่เราสามารถจะเลือกได้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ครับก็จะมีเกร็ดที่ทางซินแสนะครับมาใช้ดูกันเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ในเทปนี้มาพบกับผมอาจารย์ตะวันเลขพัฒน์ ซินแสที่ได้รับความยอมรับจากบริษัทชั้นนำนะครับ ก็ การที่เราไปเลือกซื้อ บ้านมือสองนะครับตรงนี้ก็ ไม่จำเป็นว่าการที่ตัวอาคารสถานที่เดิมที่ ผู้อยู่อาศัยก่อนหน้าอยู่มาแล้ว ไม่เป็นมงคลเนี่ย ตัวเรามาอยู่แล้วเราจะรับความไม่เป็นมงคลนั้นนะครับ ตรงนี้จะต้องตัดความกังวล ตรงนี้ทิ้งไปเลย อันนี้ต้องถือว่าจะไม่มีความเกี่ยวข้อง เวลาที่ ซินแสเข้าไปดูเนี่ยเขาจะต้องทำการคิดเหมือนกับการเริ่มต้นในการซื้อ ตัวอสังหาหรือตัวบ้าน ครั้งนั้นใหม่เลยนะครับโดยที่สิ่งแรกๆที่เราจะต้องดูเลยก็คือเรื่องของฮวงจุ้ย ในศาสตร์วิชาการเนี่ยเรา จะมองเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของการรับพลัง ที่เป็นกระแสพลังดีที่ไหลเวียนไปมานะครับดังนั้นอย่างแรกเลยเราก็ต้องดูว่าตัวบ้านของเรา เป็นบ้านที่มีกระแสพลัง ที่ไหลเวียนไปมาไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ traffic จากการที่รถ วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับหรือเป็นถนนที่มีคนเดินผ่านไปมาหรืออยู่ใกล้กับทำเลที่ลักษณะ มีการคมนาคมที่สะดวก เหล่านี้ซินแสจะมองว่าเป็นทำเลที่เรียกว่ามีกระแสพลัง ซึ่งตรงนี้ครับก็สามารถจะมาประยุกต์ใช้ กับเรื่องของอาคารสถานที่มือสองอื่นๆได้เช่นเรื่องของร้านค้าเรื่องของออฟฟิศนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของอาคาร โรงงาน เราก็จะดูว่าทำเลตรงนั้นเนี่ยมีกระแสพลังหรือเปล่าณปัจจุบันเนี่ยก็จะดูกระแสพลังจาก traffic ที่มีผู้คนหรือยานพาหนะไหลเวียนไปมา แต่เราก็มีการดูผสมผสานกับการดูฮวงจุ้ยในลักษณะของ traditional ฮะก็คือดูว่ามีแสงมีลมนั้นผ่านเข้ามาที่ตัวบ้านอาคารสถานที่ได้ดีไหมนะครับอลองคิดภาพถ้าเป็นภาพทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของอาคารที่ลักษณะเป็นเหมือนพวกหน้าร้านร้านค้าที่ลักษณะมีคนที่ เดินผ่านมาผ่านไปพลุกพล่านอันนี้เรียกเป็นอาคารที่เรียกว่ารับกระแสพลังได้นะครับ สมมุติถ้าเราบอกว่าเราจะซื้อบ้านหรือซื้ออาคารมาทำในเชิงพาณิชย์ลักษณะแบบนี้ถือว่าดี ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเป็น ภาพทางด้านขวามือ อันนี้ก็ต้องถือว่ามีกระแสพลังหรือมี traffic จากการที่คนเดินผ่านไปผ่านมาน้อยกว่านะฮะ ก็ต้องถือว่าซินแสก็จะให้เป็นเกรดที่เป็นเกรดรองลงไปนะครับ งั้นอย่างแรกเลยก็คือต้องดูสภาพแวดล้อมโดยรวมว่าบ้านอาคารสถานที่ที่เราต้องการจะซื้อเป็นมือสองเนี่ยรับกระแสพลังได้ไหม สมมุติถ้าผ่านแล้วนะครับเขาเรียกว่า ทำเลหรือว่าชัยภูมิโดยรวมเนี่ยถือว่าดีแล้ว หลังจากนั้นครับก็จะมีเรื่องของการดูองศาทิศทางในบางครั้ง ตัวบ้านที่เคยอยู่แล้วดีนะครับอ่าอย่างอยู่แล้วดีในยุคที่แปด ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อาจจะเป็นบ้านที่องศาทิศทางนั้นหันตกยุคในฮวงจุ้ยยุคที่เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างผังที่ยอดนิยมมากๆเลย ตอนที่เราจัดฮวงจุ้ยในยุคที่แปด ก็คือ ผังที่หน้าบ้านหันทิศใต้แบบตรงๆนะครับ หรือเขาเรียกว่าทิศใต้สอง ถ้าสังเกตนะครับ เราก็จะดูเขาเรียกว่าดาวของยุคหรือดาวน้ำยุคเนี่ยก็คือดาวหมายเลขแปดเนี่ย จะเข้าอยู่ตรงที่ หน้าบ้านพอดีครับ ถ้าหน้าบ้านเนี่ยมีกระแสพลังไหลเวียนดี มีถนนที่ไหลผ่านนะครับ มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะๆ หรือแม้กระทั่งว่าเรามีการจัดฮวงจุ้ยเสริมที่ตัวสวนที่อยู่หน้าบ้านหน้าประตูทางเข้าของตัวบ้าน อันนี้เรียกว่าจะมีบ้านที่รับพลังโชคของยุคนะครับ หลังจากนั้นซินแสก็บอกว่าโอเค ถ้าเราคำนวณพลังที่เป็นโชคของยุคแปดได้ก็คือพลังของดาวหมายเลขแปด เขาจะมีสูตรคำนวณว่าพลังของยุคหน้าก็คือยุคเก้าเข้าที่จุดไหน ถ้าเป็นผังยุคแปดก็คือผังทางด้านซ้ายมือนะครับ พลังดาวโชคยุคเก้าก็จะเข้าที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถัดจากนั้นล่ะ ถ้าเป็นดาวโชคในยุคถัดไปก็คือถัดจากยุคเก้าในวิชาดาวเหินหรือดาวเก้ายุคก็จะเป็นยุคที่หนึ่ง พลังดาวหนึ่งเข้าที่ทิศตะวันตกนะครับ เราก็จะไปกระตุ้นพลังเพิ่มเติมที่ทิศตะวันตกด้วย งั้น ใน บ้านที่หันหน้าทิศใต้ ช่องที่สองหรือช่องกลาง ในฮวงจุ้ยยุคที่แปดนะครับ ซินแสก็จะดูชัยภูมิหรือกระตุ้นพลัง เน้นที่ทิศใต้ตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศตะวันตก อ่ะคราวนี้สมมุติเราบอกว่าโอ้โหบ้านหลังนี้คนอยู่ยุคแปดแล้วดีมากๆเลยอะครับ เราก็บอกว่าเราเข้ามาอยู่ต่อเลยในยุคที่เก้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ปรากฏว่าเราก็ใช้ฮวงจุ้ยเดิมต่อเลยก็คือการกระตุ้นพลังที่ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศตะวันตกนะครับ พอเข้ายุคเก้าผังอยู่ด้านขวามือนะครับ ทิศที่เป็นทิศใต้สองเหมือนกัน พอกระแสพลังเปลี่ยนยุคนะครับ มีกระแสไหลเวียนนะฮะ มีลมพัดผ่าน มี traffic มีคนเดินเข้าเดินออก มีการปรับปรุงบ้าน เขาเรียกบ้านมันก็เปลี่ยนยุคด้วยครับ เราก็จะดูว่าอ่าแล้วพลังของยุคเก้าเข้าที่ทิศไหนบ้างครับ ปรากฏว่าถ้าเราดูพลังประจำยุค เขาก็จะเข้าที่ทิศเหนือนะครับ คือดาวเก้า น้ำหรือว่าดาวโชค อ่าถัดมาครับก็คือพลังที่เป็นมงคลรองมาก็คือพลังของดาวหนึ่งครับ ก็จะไปเข้าที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่เขียนเป็นเลขหนึ่งแล้วก็มีรูปน้ำ แล้วก็พลังของยุคถัดไปก็คือดาวสองครับ ก็จะไปเข้าที่ทิศตะวันออก ซินแสคำนวณมาปั๊บก็บอกว่าโอเค งั้นจะกระตุ้นพลังที่ทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันออก สังเกตไหมครับว่ามันไม่ตรงกับผังบ้านเดียวกันเมื่อยุคที่แปดเลยครับ ดังนั้นมันก็แปลว่าพอเปลี่ยนยุคแล้ว ถ้าเกิดว่าเราซื้อบ้านนี้ต่อมาจากเจ้าของเดิมเลย อันเนี้ยเจ้าของเดิมอยู่แล้วดีนะครับ ถ้าเราเอาลักษณะฮวงจุ้ยเดิมของเขามาใช้เลย อันเนี้ยเราก็จะอยู่ในบ้านที่เรียกว่าฮวงจุ้ยตกยุคละ เห็นไหมครับ อันเนี้ยแปลว่าถ้าเราซื้อแล้วเราไม่ได้พิจารณา มันก็มีเคสที่คนที่เคยอยู่แล้วดี พอมาเป็นบ้านที่เราอยู่ในยุคถัดมาเราไม่ดี ในทางกลับกันนะครับ ก็มีเหมือนกันว่า เราก็จะไปเจอบ้านที่ผู้อยู่อาศัยเนี่ยเขาอยู่บ้านที่เป็นทิศตกยุคมาก่อน หรือบ้านที่ไม่ได้มีการปรับปรุงฮวงจุ้ยมาก่อน แต่พอเราซื้อมาครับ ปรากฏว่าทิศโชคอ่ะมันมาอยู่หน้าบ้านพอดี อันเนี้ยกลับกลายเป็นว่าถ้าเจอชัยภูมิดี แล้วก็รู้จักการกระตุ้นพลังที่ดีนะครับ บ้านของเราพอเข้ายุคที่เก้าหรือยุคใหม่ เป็นบ้านมือสอง แล้วเรารู้จักในการจัดปรับฮวงจุ้ยให้ดี เราจะเจริญรุ่งเรืองได้ โอเคไหมครับ ดังนั้นปัจจัยแรกก็คือการดูชัยภูมิต้องมีกระแสพลัง มีคนไหลเวียน มี traffic มีแสง มีลม ถ้าแบบนี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีแล้ว หลังจากนั้นครับก็ต้องมาหาองศาทิศทางที่เป็นองศาโชค ถ้าเราได้บ้านที่เป็นองศาโชค อันนี้ก็มีโอกาสที่เพิ่มความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเป็นเท่าตัวนะครับ อ่ะถัดมาครับ ถ้าเราดูละเอียดไปอีกอ่ะสมมุติเราเจอซินแสแบบที่มีความเชี่ยวชาญเลย เขาจะมีการดูดวงประกอบด้วย ซึ่งการดูดวงระบบที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ เขาจะเรียกว่าระบบโป๊ยหยี่ซีเถียว โป๊ยคือแปด หยี่คือตัวหนังสือ ซีก็คือสี่ เถียวก็คือแถวนะครับ จะเป็นระบบของการที่เอาวัน เดือน ปี เวลานะครับ วัน เดือน ปี เวลา ก็คือมีสี่แถวนะครับ และแถวหนึ่งก็จะมีเขาเรียกว่าราศีบนกับราศีล่าง ราศีบนก็คือห้าธาตุ ดินทองน้ำไม้ไฟ ราศีล่างก็คือสิบสองนักษัตริย์ ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงนะครับ เราก็จะเอาดวงเนี่ยมาถอดในสี่หลัก และได้ตัวหนังสือจีนอยู่ที่แปดตัว เราจะรู้ว่าคนคนนี้เกิดในวันธาตุอะไร ก็จะดูที่หลักวันเกิด หรือซินแสจะเรียกว่าหลักดิถีที่ราศีบนนะครับอ่าอย่างดวงนี้ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา อันนี้ก็คือดวงของ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก เลยนะครับ เจ้าพ่อของ Meta หรือ Facebook นั่นเอง หลักวันเกิดราศีบนของเขาก็คือเป็นธาตุดินนะฮะ ถ้าดูตัวหนังสือจีนเขียนเป็นรูปภูเขาก็คือเป็นดินภูเขา เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง มีความตั้งใจจริง แล้วก็ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรค แล้วก็มีจุดยืนนะครับ สังเกตในดวงนี้ตัวหนังสือจีนแปดตัวครับ เขาจะมีธาตุที่เป็นกลุ่มที่สนับสนุนและส่งเสริมเขา ก็คือธาตุไฟกับธาตุดิน ลองนับแต้มก็คืออยู่ที่ห้าตัวนะครับนับหลักเดือนก็คือมีไฟกับดินสองตัว หลักดิถีหลักวันเกิดอีกหนึ่ง แล้วก็หลักยามมีไฟกับดินอีกสองตัวนะครับ รวมเป็นห้า แต่ว่าเขาจะมีวิธีดูละเอียดนิดนึงครับว่าที่ฐานเดือนเป็นฐานฤดูกาลเราให้แต้มเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม งั้นสมมุติถ้าตัวหนังสือจีนแปดตัวจะมีเก้าแต้ม แต่มีพลังในกลุ่มของธาตุดินเนี่ยอยู่ที่หกแต้มละ ดังนั้นดวงนี้ซินแสก็จะมองธาตุปรับดวง ก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นธาตุที่ทำให้ดินเนี่ยอ่อนนุ่มลง แล้วก็เป็นธาตุโชคลาภ ส่วนธาตุที่เสริมเป็นเบอร์สองก็จะเป็นธาตุทอง เพราะว่าทองก่อเกิดให้น้ำแข็งแรง งั้นซินแสก็บอกว่าดวงมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะ เป็นคนที่ดินมีพลังมากๆ เวลาที่เสริมต้องเสริมธาตุน้ำเป็นโชคลาภเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็เสริมธาตุทองที่เป็นธาตุถ่ายเทและทำให้เกิดโชคเป็นเบอร์สองนะครับ สังเกตตัว Facebook ก็ใช้สีโทนฟ้าน้ำเงินเทานะครับ ตัว Meta ก็ใช้สีโทนฟ้าน้ำเงิน Office เขาซึ่งผมเคยมีทำเป็น Case Study แล้วก็ใช้สีโทนฟ้าน้ำเงินเป็นหลัก หรือแม้กระทั่งการแต่งกายนะครับ เขาก็ใช้สีโทนฟ้า สีน้ำเงิน สีเทาเป็นหลัก แล้วก็จะมีเกร็ดก็คือเขามีการชงนะครับที่ปีเกิดเกิดปีชวด แล้วก็ยามเกิดเกิดยามมะเมีย อันนี้เป็นคู่จงจะเป็นคู่ที่อยู่กลางหล่อแกพอดี ชวดอยู่บนสุด มะเมียอยู่ล่างสุด ผ่ากลางหล่อแกเรียกว่าเป็นกลุ่มของแม่ธาตุนะครับ ดังนั้นมีการชงคู่นี้จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ ซึ่งชวดเป็นน้ำไปดับมะเมียที่เป็นธาตุไฟ มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยดวงตาก็คือธาตุไฟนะครับของเขาเนี่ยลักษณะก็คือเป็นตาที่บอดสี จะไม่เห็นสีแดงนะครับ เห็นได้แต่สีโทนฟ้าน้ำเงินเทา ดังนั้นถึงแม้ว่าดวงจะมีการชงแต่ก็ชงแล้วทำให้เฮง เพราะว่าบังคับให้ตัวเองต้องใช้สีสันที่เป็นสีที่ชอบในการมาเสริมดวงนะครับ อ่ะคราวนี้รู้แล้วว่าเขาต้องการเสริมธาตุน้ำ ซินแสก็บอกโอเค ดังนั้นเราก็มาดูผังจากตัวหล่อแกนะครับ ถ้าดูแบบง่ายๆนะฮะ เราก็จะเลือกผังที่บ้านหันไปทางทิศเหนือ อ่า อันนี้เราเลือกบ้านที่หันเหนือได้ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีโชคที่ดี เพราะว่าเวลาที่บ้านหันเหนือ ทิศเหนือจะเป็นทิศที่เรียกว่าพระอาทิตย์จะไม่อ้อม งั้นจะเป็นทิศที่เย็นครับ ความเย็นก็คือพลังธาตุน้ำ จะเรียกว่ามีบ้านหันในทิศที่เสริมดวงของเรา ถ้าเราเป็นดวงที่ขาดน้ำ แล้วก็ถ้ายิ่งนะครับ สมมุติถ้าเราสามารถที่จะหาบ้านที่หันหาองศาที่เป็นองศาย่อย อย่างเช่นถ้าเราไปดูผังแบบ ยี่สิบสี่ ทิศทาง ก็คืออยู่ทางด้านขวามือ อันนี้จะเป็นผังละเอียดมากนะครับ ซึ่งเราอาจจะวัดองศาเองไม่ได้ ต้องมีซินแสวัดให้ ก็ดูตัวหนังสือจีนที่เป็นโทนสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีตัวช่องที่เป็นธาตุน้ำอยู่ที่สี่ช่อง ถ้าเราสามารถจะเลือกบ้านให้หันหาช่องย่อยนั้นๆได้ และถ้าเรามีสูตรคำนวณว่าช่องย่อยนั้นๆเนี่ยมันตรงกับองศาของยุค ปัจจุบันก็เป็นยุคเก้า เป็นองศาโชคยุคเก้า อันนี้เรียกว่ายิ่งเจริญรุ่งเรือง งั้นถ้าเราอันดับหนึ่งเราได้บ้านที่มีชัยภูมิดีมีกระแสพลังดีนะครับ อันดับสองนะครับ เราได้บ้านที่หันหาองศาโชคของยุค ก่อนหน้านั้นอยู่ไม่ดีเราอาจจะอยู่แล้วดีก็ได้ อันดับสาม ถ้าเราได้บ้านที่หันทิศที่ดีของดวง คนก่อนหน้าเขาเกิดอยู่ไม่ดีเขาอาจจะดวงต้องการหันทิศใต้แต่เขาไปเลือกบ้านหันเหนือก็ได้ และอันดับสี่นะครับ เราได้บ้านที่หันช่องย่อยที่เป็นทิศโชค อันนี้เรียกว่าถึงเป็นบ้านมือสองเราก็มีโชคได้ ถัดจากนั้นนะครับก็ต้องดูด้วยบางทีครับ อยู่แล้วไม่ดีเพราะอะไรทำเลในกรุงเทพอะครับ เวลาที่มีคนมาซื้อที่ดินไปปัจจุบันราคาที่แพงมากๆ โอกาสซื้อแล้วไปทำเป็นอาคารหนึ่งชั้นสองชั้นนี่ถือว่าน้อยมากครับ ถ้าคนข้างๆเขาเก็บที่ดินที่เป็นพล็อตใหญ่ได้ เขาสร้างอาคารสูงได้ รอบๆเราครับ อันนี้ถือว่ามีอาคารสูงมาข่มเราเลย ซึ่งการที่มีอาคารสูงข่มเรา ในแง่ของการดูฮวงจุ้ยนะครับ ถ้าอยู่ตรงข้ามพอดี อันนี้คือขวางลมขวางแสงเข้ามาเลย เขาเรียกว่าทำให้เราไม่มีจังหวะไม่มีโอกาส หรือมีคู่แข่งที่เก่งกว่าเรา ยิ่งสูงยิ่งใหญ่ ยิ่งฮวงจุ้ยไม่ดีนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าอาคารสูงมาโอบอยู่ด้านข้างกับด้านหลัง ถ้าเป็นด้านข้างคือฝั่งของเรื่องของลูกน้องบริวาร อันนี้ลูกน้องบริวารข่มครับ ถ้าเป็นด้านหลังเป็นทิศเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ถ้าอาคารสูงจนเกินไปก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะข่มเรานะครับ สูงเกินไปคือเท่าไหร่โดยปกติอะครับ จริงๆแล้วอะถ้ามากกว่าเกินสัก สองถึงสาม เท่าอันนี้ถือว่าไม่ดีละ ดังนั้นถ้าเราเป็นบ้านสองชั้น มีคนไปซื้อที่แปลงใหญ่มาทำเป็น low rise ซึ่งสูงประมาณ เจ็ดแปด ชั้นนะครับ อันนี้ต้องพิจารณาละ งั้นแปลว่า สภาพแวดล้อมโดยรวมเปลี่ยน แต่บ้านที่เราไปซื้อมามันไม่เปลี่ยนครับ อันนี้ก็จะทำให้ฮวงจุ้ยไม่ดี ซึ่ง อันนี้ต้องให้ซินแสช่วยประเมินให้ครับ ซินแสก็จะมีประสบการณ์ว่าเออถ้าเป็นบ้านแบบเนี้ยแล้วเล็งไปมันจะอาคารสูงขนาดนี้ อันนี้ถือว่ามากเกินไป วิธีแก้จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะต้องเล็งว่าอาทิตย์นี้ถ้าเป็นทิศที่ดี เจออาคารสูงอันนี้ไม่ดีละ จะแก้ต้องแก้ยังไง ก็ต้องดูตามหน้างานจริงนะครับ แต่ถ้าสมมติเกิดอยากให้ดีที่สุด บางทีอาจจะต้องมีการสร้างอาคารใหม่ อันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะ อาจจะต้องให้ซินแสไปเห็นที่หน้างาน แล้วก็สุดท้ายครับ สมมติถ้าซื้อได้แล้ว การใช้ฤกษ์ยามที่ดีนะครับ ตั้งแต่ การเริ่มโอนบ้าน การตกแต่งบ้าน แล้วก็การเข้าอยู่ อันนี้ก็สำคัญมากๆ ฤกษ์ยามก็เหมือนเป็นกุญแจที่จะสตาร์ทครับ ให้รถคันนี้วิ่งได้ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะฮะ เช่นดวงมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเหมือนเดิมนะครับ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา ดวงเป็นธาตุดินแข็งแรง เสริมดวงด้วยธาตุน้ำและธาตุทอง อ่า สมมติ เราบอกว่าคุณมาร์คเขาจะไปซื้อที่แปลงหนึ่งแล้วมาทำออฟฟิศ หรือว่าไปซื้ออาคารเก่ามา renovate เราก็ต้องหาฤกษ์วันที่เป็นวันธาตุน้ำที่แข็งแรง อ่า ฤกษ์แรกอยู่ที่ขวามือด้านบนก็เป็นดิถีหรือพลังของวันนั้นเป็นพลังธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างเดือนเป็นเดือนละกาธาตุทอง อ่า ทองก่อเกิดน้ำให้แข็งแรงนะฮะ หลักปีมะเสง มีการสหะนะครับ หรือไตรภาคีกับละกาเป็นธาตุทอง ก็ช่วยส่งเสริมน้ำให้แข็งแรง วันนั้นเป็นวันมะโรงครับ มะโรงเนี่ยเป็นดินที่เขาเรียกว่าเป็นดินชุ่มน้ำนะฮะ มันไม่ทำลายน้ำ แล้วก็เลือกยามที่เป็นยามละกาธาตุทองจะเป็นช่วง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นาฬิกา ละกากับมะโรงก็เป็นหลักฮะหรือเป็นคู่แท้ ทองก็ช่วยส่งเสริมน้ำให้แข็งแรง งั้นเลิกแบบนี้ครับก็คือเป็นมงคลที่สุด เราก็บอกว่าโอเค จะเริ่มซื้อเริ่มขายทำสัญญาวางมัดจำทำเลิกนี้เลย อ่า สมมติหลังจากนั้นถ้าซื้อขายทำสัญญาละ เราจะเริ่มตกแต่งเข้าอยู่ เราก็ดูฤกษ์ที่ดีถัดไป สมมุติบอกอ่ะเราซื้อไปแล้วอันนี้อีก สามเดือน สี่เดือนเข้าอยู่ เราก็ดูฤกษ์ช่วงปลายปีเดือนธันวา นะครับ หลักเดือนธันวาคมเป็นเดือนชวดก็เป็นธาตุน้ำ หลักวันราศีบนเป็นวันธาตุน้ำครับ ราศีล่างก็เป็นวันชวดก็เป็นพลังธาตุน้ำ ส่วนยามเกิดเราเลือกยามที่เป็นธาตุทองนะครับ ช่วงยามวอกเวลา สิบห้าถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ทองของวอกก็เป็นสหะหรือไตรภาคีกับวันชวดที่เป็นธาตุน้ำ และเดือนชวดที่เป็นธาตุน้ำก็ช่วยส่งเสริมให้พลังธาตุน้ำแข็งแรง อันนี้ก็เป็นฤกษ์ที่เป็นมงคลมากๆเช่นเดียวกัน แล้วก็ ถ้าเลือกได้อีกนะครับ เราก็ดูเทียบกับตัว ปีเกิดหรือตัววันเกิดของเจ้าบ้าน เช่น อของ มาร์กเนี่ยเขาเกิดในปีชวด ถ้าเราเลือกฤกษ์วันที่เป็นวันมะโรงครับ ตัวมะโรงกับชวดก็เรียกว่าเป็นตัวสหกัน ก็เรียกว่าพลังของวันนั้นส่งพลังเข้ามาที่ปีเกิดเขาได้เลย นะฮะ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราดูไปที่วันเกิดเกิดวันวอกครับ ตัวมะโรงกับวอกก็เป็นสหกัน อันนี้เรียกว่านอกจากจะเป็นวันที่เป็นโชคแล้วก็ส่งพลังเข้ามาได้โดยตรง หรือเลิกวันที่เก้าธันวาคมปีหกแปดก็เป็นวันชวดนะครับ วันชวดเจอปีชวดเนี่ยไม่ได้มีการสหะหรือลักหะ แต่อย่างน้อยก็เป็นพลังที่คล้ายคลึงกัน แต่ว่าส่งพลังที่เป็นสหะมาที่หลักวันเกิด ก็แปลว่าพลังวันนั้นมันส่งพลังดีเข้ามาโดยตรง ดังนั้นก็จะเห็นเลยครับว่าถ้า ภายใต้เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะทำให้บ้านมือสองเป็นบ้านที่มีโชคได้นะครับ ก็หวังว่าเทปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะฮะ แล้วก็ถ้าท่านจะซื้อบ้านอาคารสถานที่ที่เป็นมือสองไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงแม้ว่าผู้อยู่อาศัยเดิมอาจจะอยู่แล้วไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ มีโอกาสที่เราสามารถจะได้ บ้านหรืออาคารสถานที่ที่มีฮวงจุ้ยที่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ งั้นก็ขอ จบ ช่วงแค่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ คราวหน้าครับเรามาเจอเรื่องราวที่น่าสนใจใหม่ๆกันครับ สวัสดีนะครับ